นางแบบ add มาแล้วสักพักเลยนะกว่าจะทักไปคือแบบตั้งสตินานมากบอกว่า
อืม
เฮ้ยจะถ่ายยังไงวะ แล้วอาทิตย์ที่ผ่านมาผมอยู่แต่กับกองทัพอะผมถ่ายแต่นักเรียนในสิบนักเรียนในร้อย
อ่าฮะ อ่าฮะ
ผู้ชายล้วน
<laughs> แล้วต้องมาถ่ายหนังแบบแซ่บขนาดนี้แซ่บเบอร์นี้
ๆถูก